<laughs> ไอ้ โอ้ โอ้ โอ้ฮอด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  ร้อยเก้าห้า เอช พี วันนี้ ร้อยเก้าห้า เอช พี คุณเลย คุณเลย เออ เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง เอาเครื่องหนึ่ง เอาวิ่งตามเข้ามาดูที่เทครับ ที่เทก็ ดูเสียวุฒิครับคันต่อไปครับ เข้าถึงไหม เอามันหอดเด้อ มันหอดเด้อมันหอดเด้อ ไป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  ไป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  เออเอ้ย เออ เก่งเก่งเก่ง ใครก่อนไออาร์ตอยู่ ไออาร์ตหอดนี่เนาะ อ่าน โอ้ เอาลงมาขนาด ลงเลย เอาลงเราแล่นออกมาถอยของไม่ เฮ็ดสองกองเอาครับแบบนี้ คือบ่ลงเห็นเบิด ไป เอ้ย โอ้ โอ้ ของแท้ <laughs> โอ้ <laughs> ฮะยังก่อนแล้วว่ายังก่อน
มาแต่เมื่อวานนี่บ่ล้มซ้ำมาแล้วเนี่ย
มาแต่ว่านมาลมซ้ำเด้ <laughs> ข่อยมาเดี๋ยวยังข่อยล่มให้เบิ่งดีเด้ งานเมาบ่ครับเสี่ย
แม่นครับ
อืมฮอดไสฮอดลักนั่นบ่
ก็รัก
ยังคือเศร้าเศร้ามีแห้งติ
ดันไฟผู้เฒ่าไว้แล้วดันมาท่าน้
โอ
ท่านแล้วสามขั้นแล้วดันมาท่าน
เด้
เอา
อ๋อ
ใกล้แล้วพวกนี้
เก่งอยู่เด้เราขับรถไถได้ ผู้เฒ่าอยู่เรือนขับรถไถบ่ได้เด้ <laughs>
เล่าแล้วมักเนี่ยเล่าได้ไปซื้อรถไถเนี่ย
เด้
ไปซื้ออะไรอันยวน
เออ
จากเกษตรยนต์ล่ะ
เด้
ไปพ่อรถไถ
เออ เขาว่าฟรีดาวน์ฟรีดาวน์พ่อฟรีดาวน์ติ
เออ เออพ่อเป็นคนไปซื้ออะไร
เอาให้พ่อจักคันแหน่ลูกติ <laughs> เขาก็จัดให้เลยตั่วติ
ซื้อน้ำมาเฮียนเลยแล้วเซี่ยว
เออ นำมาเรือนเลยแหล้ว หวานปานหยังแล้วเซลอีนอยู่จักเกษตรนั่น พ่อจั่งซั้นจั่งซี้พู้นแหล้วเว้าไทเลยดอก
เออ
เออ <laughs> มันมาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เดะพ่อมันจั่งซี้จั่งซั้นเดะพ่ออยู่หั้นแหล้ว <laughs> เอา
รอ
เอาจั่งซี้แล้วกันพ่อ
รอรอผู้เฒ่าเป็นหนี้ซ้ำเฒ่าเลย
เอ้ย หลงคารมเจ้าแล้วพู้นแหล้วอีหล่าเอ้ยพู้นแหล้ว <laughs> เออ
ไม่ได้สบายเนี่ย
จักหน่อยโอ้ยพ่อหลงคารมเจ้าแล้วอีหล่าเอ้ยพู้นแหล้ว <laughs> นี่ล่ะก็ได้เฮ็ดงานนำจั่งซี้ล่ะ อ่าเสี่ยอาร์ตบอกว่าเที่ยวหลังครับเข้ามานี่ จะโชว์ฝีมือให้ดูครับ จะเอาเข้าให้ให้ถึงเลยครับทีนี้ครับ <laughs> เอาเรารอชมกันครับผม อ่ารอชมกันครับ อ้าวเราว่าเดี๋ยวจัดให้เอาท่าน <laughs> ร้อยเก้าห้าพุ่นเนาะ ตอนนี้กำลัง รีดให้เนียนๆเลยครับผม เสี่ยนินกำลัง ขับรถไถเองนะครับผม จะรีด รีดให้เนียนๆเลยครับให้เสี่ยอาร์ตถอยเข้าให้ ให้สุดเลยครับ <laughs> เบิ่งเล่าสิเขาได้ทำไดครับพี่น้อง อ่า อ้าวมาแล้วครับคันแรกเสียวุฒิครับ เอา เสียวุฒิเราออกก่อนไออาร์ตเดี๋ยวหัน
ไปรุ่นนี่แหละ
ทั้งวันแล้วคือได้มากก่อนวะ
เดี๋ยวก่อน
เฮ็ดทางมาให้ดีแล้วเข้าไปเลยสุดเลย เกียร์ทางมาให้ดีแล้วเกียร์ทางมาให้ดีแล้ว <laughs> เฮ้ย โว้ โอ้โห โอ้ฮอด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  เออ เนียบเว้ย โอ้ เอียงครับพี่น้องเอียง
นั่นตัวก็จะเสียเตรียมไว้แต่ถึงแล้ว
ขึ้นได้ ขึ้นได้อยู่ซ้ำเนี่ย <laughs> อันนี้ อีกกองหนึ่งอีกกองหนึ่ง ถอยไปทางพ้น เอาอีกกองหนึ่ง <laughs> เราสั่งเอาเด้เราดันเมื่อยแล้ว <laughs> เราดันเมื่อยแล้วเราสั่งเอาเด้ <laughs> ผู้เฒ่าครับเราดันมาท่านครับ <laughs> มามุนี่มาย่ำใดเขามาลงตัวนี้เนาะ <laughs> มาย่ำใดเขามาลงตัวนี้ลงตัวนี้ครับผมเลยบอกเกียรติทางไหม ผมเลยบอกให้เสียนินเกียรติทางให้เราดีๆมึงด้วย ว้ายมาดันอยู่ตัวนี้รถไถตายเลย <laughs> มาดำไปแต่น้ำมูนี่ <laughs> เกียรติทางดีๆถอยเขาเลยครับ ว่าถ้ามีจังหวะ ไปได้ครับ มันเกียรติว่าท่านแล้ว นี่ครับการทำงานครับพี่น้อง ถ้ารถไถบ่รู้จัก เอ่องานครับ รถสิเข้าบ่ฮอดครับผม ถ้ารถไถเข้มเนี่ย รถไถเข้มนี่รถสิเข้าฮอดเอามันสิบ่ได้ดันหลายแล้ว มันก็ มันก็เป็นผลผลเร็วต่อ ต่อการทำงานพร้อมครับพี่น้อง คันมากองไว้นี่กองไว้นี่คันใดก็กองไว้นี่ก็ดันมาทันก็ได้จอดรอกันคือเก่าครับ ซุ่มรถดำก็เข้าใจ ก็ต้องเข้าใจครับบ่แม่นว่า เอ้ยดันมาเป็นเด็กคือมีผานหน้าอยู่เพิ่นว่าเออมาจมให้หมู่รถไถครับพี่น้อง จมให้รถไถว่ามันคือมีผานหน้าอยู่มันคือบ่ดันเอาหั่นนะ ที่ที่แท้แล้ว คันมันดันข้างหลายดันทุกกองทุกกองน่ะมันก็ดันมาทันครับในกรณีที่ เรียกว่า มันพอเข้าได้อยู่จังซี่ ก็ พยายามแหน่ครับพยายามเข้าให้มันฮอดแหน่จังซี่นะครับ เออ ถ้าเกียรดีๆจังซี่แล้ว ถ้าพุ่งมานะครับถอยพุ่งมามันเข้าได้แน่นอนครับรถ ทางมันก็บ่ได้ใช่ว่าสิลมมากมายนะครับผม นี่มาเห็นตาเรา ดันตะพุ่นครับ กองไหนก็อยู่หันครับกองไหนอยู่หันดันมาพี่ลองมึงตัวเถอะเนี่ยทุกกองทุกกอง รถสามคันก็แล่นมาทันเด้อก็ดันมาทันเด้อ <laughs> รถแมคโครก็คันใหญ่ตักบัดนี้ อ่า ก็ดันมาทันแล้วครับบัดนี้ เอาถ้าเบิ่งเสี่ยอาร์ตครับบัดนี้สิเข้าได้วะ <laughs> อ่ะมาแล้วครับลูกพี่ใหญ่ <laughs> ร้อยเก้าห้า เอช พี วันนี้ <laughs> ร้อยเก้าห้า เอช พี อืม อ้วนนะ เฟืองรอบไว้ครับรถเสี่ยอาร์ตร้อยเก้าห้าอยู่ก็จริงแต่ว่า เป็นรอบแล่นครับ คันนี้ ต้องอาศัยแบบพุ่งๆครับ พุ่นเลย พุ่นเลย เออ เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง เอาเครื่องหนึ่ง <laughs> โอ้เบิดเร็วอยู่ดีครับรถเรา หลอบไว้เนาะ เอาออกมาก่อน เออ ไปอีกบ่เนี่ย เออ นั่นแล้วนั่นแล้วนั่นละ โอ้สวย <laughs> อ้วน <laughs> ไปว่าไว้กับดำลงจะเครื่องหนึ่งครับพี่น้อง ถอยเข้าไปไหม นั่งหน่อยก็ได้ดันมาหลายครับ เอาดูกันอีกรอบครับสำหรับเสี่ยวุฒิครับ ไปเลยไปเลย โอ้โหไปเจอเนืดครับ เอ้ย เออหือ ยังดีครับยังดี ไปได้เกินครึ่งครับ หอยอาดนี่ที่ถิ่มลงนี่ <laughs> โอ้ ยกล้อยกล้อ สุดยอดสุดยอด <laughs> เสียวุฒิจิกไหล <laughs> อ๋อเบิ่งไอ้อาร์ตครับบัดนี้ ไอ้อาร์ตสิเขาได้หลายก็เก่าวะครับผมมา สิอยู่นี่แหละครับเที่ยวนี้ <laughs> โอ้มาแล้วครับรถเจ้าของทีมงานครับนี่ ธานินกรุ๊ปมาแล้วครับธานินกรุ๊ป <laughs> นี่ครับรถของเสียนินเองครับนี่ เสียนินเป็นคนขับเองด้วยครับ จัดไป เอาลองมึงดู เออ เดี๋ยว ทางนี้พร้อมก่อนครับ เอาพร้อมแล้วไปเลย โอ้ แม็กท็อกครับไม่ต้องห่วงครับ แม็กท็อกครับนี่ครับแม็กท็อกครับโอ้โห นี่เขาเรียกว่าเป็น แม็กท็อก ว่ากันว่าเป็นเฟืองท้ายนะครับขนาดใหญ่ นะครับและมี รอบ รอบช้านะครับผม สำหรับงานไป งานหนืดครับผม ปีนบ่อนะครับสูงสูง ชันชัน ลึกๆหนืดๆครับผม สู้ได้ครับ โอ้ เป็นดัมแบบ โลโก้ว่าสามมิตรนะครับแต่ว่า มันคือบ่คือบ่เนี่ย บ่คือสามมิตรเลยครับ อ่ะ ดูอีกคันหนึ่งครับผมก่อนจะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวดูเสียอาร์ตก่อนครับผม อันนี้ ฝนก็กำลังจะมาครับพี่น้อง ฝนกำลังจะมา ไปเลย เป้าหมาย เป้าหมายสุดๆเลย แอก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  <laughs> เออ <laughs> ลูกพี่ลูกพี่ อ่า ยังดียังดีครับยังดีโอ้ คือเป็นแต่แห้งอยู่รถนี่ไหมฮะ ทกคาดออกคือยังย่วยย่วยอยู่ ไปใช้ลูกพี่ อ้อมได้ว่าหั่นอ้อมกองดินเจ้าของได้ว่านั่น นั่นละ โอ้โห โอ้ เป็นตะแห้งอยู่ดิแหละครับ อืม ทกคาดออกก็ย่วยย่วยอยู่ อ่ะ คลิปนี้ก็ พอไว้เพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ